ซีนนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยโดนอะไรมาฮะ
ก็ต้องโดนนะครับ เพราะว่าคนให้ความร่วมมือเยอะมาก
เออ
กระเทยไทยให้ความร่วมมือเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้กระเทยตีกันนะ เราแค่ ให้เห็นความสามัคคีของคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแบบคนไทยถ้าโดนรังแกเนี่ย เราก็ต้องสู้ยิบตา แต่ทีเนี้ยเขาไปอ่ะเขาคงไม่ได้ไปเจตนาฆ่าหรอกเขาคงไป ให้เห็นว่าอย่ามาหมิ่นอย่าศักดิ์ศรีกันนะ ใช่ไหมช่วยพูดหน่อย
คือจะบอกว่าพี่พชร์เนี่ยไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง แต่เพียงแต่ว่าแค่อยากจะถ่ายทอดตรงเนี้ยให้ทุกคนได้รู้ว่าคนไทยเนี่ยเวลามีอะไรแล้วคนไทยไม่ทิ้งกัน
อ่า
แต่เจ๊ก็ทราบข่าวมานะ
ว่า
แถว
ข่าวล่ามาไว
ยังไงเหรอ
กระเทยฟิลิปปินส์1,000กว่าคนกำลังซื้อวีซ่ามา ที่เมืองไทย น่าจะถึงประมาณอาทิตย์หน้า
จะมาดูหอแต๋วแตกเหรอฮะ
จะมาลุยพวกมึง
จะมาดูหอจะแตก
ดูหอแต๋วแตก
จะมาดูหอแต๋วแตกในวันที่ 14 นี้
พี่พลคะในหนังจะเห็นอะไรบ้างคะในหนัง
อันนี้เหรอครับ
ซีนที่เพิ่มมา
ในหนังก็จะเห็นว่าความสนุกของหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดแล้วก็ซีนนี้ก็จะเห็น
unseen อันนี้ unseen เลย
เดี๋ยวดูต้องไปดูเองเพราะบอกไปเดี๋ยวคนไม่เซอร์ไพรส์
ใช่ใช่
แต่ว่าเนื้อเรื่องมันจะลิงก์กันได้กับที่ถ่ายไปแล้วใช่ไหม
มันต้องไปดู
เชื่อเถอะไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ที่พจน์อานนท์ทำไม่ได้
มันเป็นความกดดันไหมพี่บอลเพราะว่า 14 จะเข้าโรงแล้วแต่ว่ายังอยู่ตรงนี้กันอยู่
ก็ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปตัดใส่
ไม่ไม่รู้ตัดวันนี้เลยนะถ่ายปุ๊บตัดวันนี้เลยเพราะต้องไปลงเสียงลงอะไรอีก
เรานัดคนตัดไว้แล้วตี 3เพราะเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จเอาไป daily เสร็จแล้วก็ไปตัดเลย
แต่รับรองลิงก์กันแน่ๆลิงก์กันได้อยู่แล้ว
แล้วสมมติถ้าพรุ่งนี้มีตีกันอีก
ส่งก่อนเซ็นเซอร์ทัน
พรุ่งนี้มีตีกันอีก
มีเรื่องอีกอ่ะ
ก็ถ่ายฉากมันวันมะรืน คือตีวันนี้ถ่ายฉากมะรืนนี้พรุ่งนี้ถ่ายสลับกันไปมึงตีกูก็ได้กูก็ถ่ายได้ทุกวัน
เอาเรื่องคอนเซนเซอร์ก่อนพี่พศผมคิดว่าจะส่ง
อ๋อกล่องเซ็นเซอร์ก็นัดวันเซ็นเซอร์ไปแล้ว จริงๆหนังเรื่องนี้เซ็นเซอร์ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ผ่านได้ 15 บวก แต่ตอนนี้เราจะไปขอเซ็นเซอร์อีกรอบหนึ่งโดยที่จะเอาฉากนี้ใส่เข้าไป เราจะขึ้นได้ว่ายุติความรุนแรง กระเทยไทยยุติความรุนแรง
ด้วยฉากตีกัน
ในฐานะนักแสดงลำบากใจไหมคะ กับแบบบทก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบเพิ่มเติม
ไม่เป็นไรวันนี้เจ๊มีบทบาทเป็นห้ามอย่างเดียวเท่านั้น เจ๊จะบอกว่าห้ามใช้ความรุนแรง
แต่ที่หนักใจ
ห้ามใช้ความรุนแรง
แต่ที่หนักใจคืออีนี่
แพนเค้กทำอะไร
จะเป็นตัวน็อตมีไง เป็นตัวน็อตมีไงคือตัวรับตีนไงตอนแรกคิดว่าเอ้ยพี่พศบอกโก้เดี๋ยวจะมาถ่ายเนี่ยอันนี้นะคิดว่าจะเป็นอีแพนเค้กแล้วก็จะมาจับเจ๊แต๋วเพื่อจะมาลุย no มึงเป็นน็อตมีมึงตัวรับตีน
ปกติพี่พศไม่มีปกติพี่พศไม่มีบทไม่ใช่เหรอ
คือวนพี่ อะไรเนี่ย GPQ LBT เบาๆหน่อยนะ คือตอนเนี้ย เมียไปต่างประเทศกลับมาขอให้หน้ามันยังเหมือนเดิม
พี่โกกลัวผิดคิวไหมเพราะว่าหลาย
โอ้โห แล้วจริงๆเอาตรงบางคนก็ไม่ใช่นักแสดงจริงๆไง คือรบกวนคุณพจน์อานนท์แหละกำกับให้ดีว่า เอาแค่ไหนอะไรยังไงคือไม่ใช่ว่าสั่งคัดแล้วแล้วบางคนไม่รู้ก็ยังตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ ก็คือขอให้เหลือซากกลับบ้านมั่ง
ต่อเข่าหมัดกลัวอะไรแต่เอาเป็นว่าฉากเนี้ยเอาเป็นแบบว่าไม่ให้มันดูเป็นความรุนแรงก็แล้วกัน
เพราะว่าเรา
ไม่ใช่ความรุนแรง
แต่ว่า
เป็นกระเทยไทยค่ะ
มากันเยอะประมาณ 200-300 คน
จริงๆคือต้องบอกกันว่าด้วยตัวหนูเองหนูได้ดูข่าวแล้วก็ หนูรู้สึกขนลุกนะ แล้วพอพูดคำนี้ ถ้ากรุงศรีมีกระเทยไทยรับรองว่ากรุงศรีไม่แตก จริงๆอันนี้คือแบบโอ้โหแบบ มันมากันแบบว่าเหมือนมืดฟ้ามัวดินแล้วก็แบบ
เป็นกระเทยไทยที่เหมือนเป็นรักกันมากอะ รักกันน่ะเพราะว่ารักใครเอ่ยอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้าเป็นกระเทยไทย ฉาก
ก็แค่ดู
ว่ายืนดูกันดีกว่า
คือตอนนี้ก่อนนี้เรารู้สึกว่ากระเทยอ่ะมันจะมีความแหม่งๆกันว่ากูสวยกว่ามึง มึงเล่นกับกูเหรอจะมีความอิจฉากันนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าพอเอาเข้าตาตัวจริงๆคือเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันหนูเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน
พี่รู้สึกยังไงคำว่ากระเทยผ่านศึก
โอ้โห
วันนี้
4 มีนาทุกๆปีจะเป็นวันกระเทยผ่านศึก บอกเลยหนูว่าเป็นสถาปนาเป็นวันกระเทยไทยไปเลย จริง
ๆพี่หอแต๋วแตกก็รวม moment นี้เข้าไป
คือหนูอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกถ้าใครทันเมื่อ17 ปีที่แล้ว จะรู้ได้เลยว่ามันเป็นเหมือนศิลาจารึก การบันทึกเหตุการณ์บ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นกระแสสังคมเป็นกระแสโลก
พี่พชร์อยู่ตรงนี้ก่อนค่ะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ทั้งเมื่อก่อน
เดี๋ยวจะไปไหนเหรอจะไปทำงานเหรอ กูไม่เคยเห็นมึงทำเที่ยอะไร
จะไปห้องน้ำ
ยืนด่าอย่างเดียวไม่เห็นกำกับอะไรเลย
หนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะอะไรก็แต่ที่มันดัง
ได้
ในกระแสโซเชียลหรือว่า ในสังคมโลกตอนนั้นตุ๊กตาปลาย
เป็นภาคแรก
ไม่
ภาคสอง
ภาคสอง
ภาคสาม
แล้วก็มีลูกเทพ แล้วก็มีโกโกวา โกโกวา
เอาแล้ว เขาซ้อมคิวตีแล้ว
ชิบหายแล้วกู
ก็คือแบบว่าอัปเดตตลอด
อัปเดตตลอดไม่อัปเดตได้ยังไงอ่ะก็เหตุการณ์เกิดเมื่อวันซืนนี้วันนี้ถ่ายแล้วอ่ะ
แล้วค่าตัววันนี้ยังไงได้ตังค์ไหมนี่
ยังไงเคลียร์กันก่อน
เอาอย่าหาไม่พูดถึงเรื่องเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเข้าน้ำแล้ว
โพสกูได้ตังค์เพิ่มไหมวะ
ไม่ใช่ไอ้ตังค์ไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดอะไร ส่ง เรียก ambulance ไว้ standby ได้ไหม
ใกล้โรงพยาบาล
อ๋อใกล้โรงพยาบาลเหรอโอเคโอเคปลอดภัยปลอดภัย
อะอย่างเขาบอกว่าภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้ว
ไม่จริงค่ะอย่าไปเชื่อมันมันก็สร้างกระแสไปอย่างนั้นแหละเห็นมันภาคสุดท้ายมา3-4ภาคแล้วจำได้ป่ะภาคที่มี
ประหลัดขิก
ประหลัดขิกอ่ะ ภาคที่มี
ที่เป็นยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
ภาคนั้นคือ
มันประกาศเลยภาคสุดท้ายไม่ทำแล้วพอมีคนเอาตังมากองให้มามันก็ทำต่อ
ไม่ภาคนั้นคืองอนกับหนู พี่พชร์ยังงอนกับหนูก็แบบว่าตุ๊บป่องตุ๊บป่องกันแล้วแบบว่า เขียนให้มึงตายแม่งเลย ภาคสุดท้ายกับพี่แพนเค้กแล้วก็ตายก็ตายก็ไม่ได้ว่าอะไร
มันงอนกับมึงภาคนั้นเหรอมันงอนกับกูทุกภาค ก็ขับรถหนีกองถ่าย
นี่คือขับรถกลับบ้านโดยที่แบบว่า
ไม่บอก
พี่ลงเข้าถ่ายถักอ่ะไปไหนกลับบ้านแล้ว
ไปเรียกพี่ลงเข้าฉากกูขับเลยไปประมาณ10 กิโลแล้ว
นั่นแหละคือภาคนั้นน่ะคือหนูก็แบบก็งอนกับเขาแหละแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นมึงงอนนะใช่ไหมกูเขียนมึงตายเลย ต้องภาคสุดท้ายปรากฏว่าพอไปทำหนังแล้วไปเสนอที่ไหนเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากได้หอแต๋วแตก ทำเรื่องนี้ไปเสนอไม่เอาอยากได้หอแต๋วแตก ก็ เดี๋ยวก็มาเล่นหอแต๋วแตกพี่หน่อยนะ ก็ภาคที่แล้วมันตายภาคสุดท้าย
ไปแล้ว
ยมทูตจับผิดตัว
ก็เรียกว่ากลับมาเพราะว่า
ของมึงโทษเฉยๆเหรอของกูเงินเด้งเข้าบัญชีแล้ว เงินเข้าแล้วนะพี่ลอง
เอางี้หนูบอกเลยเลยเป็นนักแสดงคนเดียวของโลก ถ่ายเรื่องนี้มันเอาเงินเรื่องหน้ามาใช้แล้ว หนูแปลกใจมากกับพจน์อานนท์นี่คือหนูบอกพี่ลง
ไอ้เงินหอแต๋วแตกเนี่ยหมดแล้วนะ
หมดไปแล้วนะ
หมดไปแล้วตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วนี่ตอนนี้เอามา500,000
อุ้ยค่าตัวเยอะจัง
500,000นี่ไม่ใช่เต็มตัวไม่ใช่ ครึ่งหนึ่ง
โอ้ยเอาแล้วได้แสน
เล่นเหมือนกัน
อันนู้นไม่ได้ 500,000
คิดเหมือนกัน เหนื่อยเหมือนกันได้80,000
อ้าว
500,000นี่ไม่ใช่เต็มเรื่องนะครึ่งเรื่องด้วย
ว้าว
เอามาเรียบร้อยแล้ว
ยอมไหมคะยอม
ยอม
แต่ที่เรากลับมาทั้งหมดก็คือเพราะความรักแหละที่เบเขา
ไม่ใช่เป็นความผูกพันกันพจน์อานนท์โกติจตุรงค์มันเป็นเหมือนพี่น้องกันแล้วด่ากันได้บางทีมันก็ด่าลุง บางทีมันก็ด่าเจ๊บางทีก็ด่าโก้บางทีโก้ก็ด่ากันไปด่ากันมาแต่ก็ทำงานกันไปตลอดเวลา
เวลาเขาด่าเขาด่าแรง
ไม่ทำให้งานเสีย ด่าแรงไหม ไม่เราด่ามันแรงแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกล้าด่าเรา
พี่พชร์
แต่ลับหลังด่าเราแรงมาก
คือ
มีคนบอก
ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่วันแรกที่หนูรับเล่นเรื่องหอแต๋วแตกเมื่อสมัย 17 ปีที่แล้วเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังทางเลือก หนูคิดว่าเฮ้ยมันเป็นหนังเพศที่3อ่ะ มันจะมีกลุ่มคนดูเหรอวะถูกไหมมันเป็นคือปรากฏว่า 17 ปีผ่านไปเชื่อไหมว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกเนี่ยทำให้หนูมีชื่อเสียงที่ญี่ปุ่น คน นักศึกษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวมึงไปญี่ปุ่นคนดังเลยเหรอ กูไปญี่ปุ่นเดือนกว่าไม่มีใครรู้จักกูเลย
ไม่ได้แต่งแบบ
หรือว่าต้องแต่งแบบนี้หรือเปล่า
ต้องแต่งเหรอวะ จำไม่ได้ไปถ่ายหนังเรื่องญี่ปุ่นไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะ
จริงเหรอ ของหนูเนี่ยนั่งรถไฟไปญี่ปุ่นอ่ะแล้วเด็กเด็กแบบประมาณแบบ14 15
เขาเรียกว่า
ติมาแต้แล้วก็ ให้เป็นแก่กา แล้วก็
แพนเค้ก
แป้งเก๊กกา อแต๋วแตกโหหอแต๋วแตก คนญี่ปุ่นรู้จักหอแต๋วแตกแล้วณปัจจุบันเนี่ยเวลาหนูเจอคุณพ่อคุณแม่นะบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเป็นหนังกระเทยถูกไหม ตอนนี้กลายเป็นหนังครอบครัวไปแล้วนะ หนูเห็นเด็ก7 ขวบ8 ขวบจูงมือกับคุณพ่อคุณแม่มานี่พี่แพนเค้กลูกชอบดูมากเลยดูกับผมดูหนูรู้สึกว่าเออเฮ้ยพอ
ไม่ใช่เฉพาะกระเทย เด็กผู้ชายอายุ 15 16 วัยรุ่นถ่ายคลิปทำสีเจ๊แต๋วหน่อยด่าเจ๊แต๋วหน่อยด่าเจ๊แต๋วหน่อยอย่างนี้เลยนะ
ไม่ก็เมื่อก่อนพี่ค่อมไงเขาก็พี่ค่อมด่าไอ้สัตว์หน่อยตอนเนี้ยพี่ก็เจ๊แต๋วด่า
เจ๊แต๋วด่าหน่อย
เดี๋ยวก็ตามพี่ค่อมไป
แสดงว่า อุ้ยแสดงว่าถ้าภาคต่อๆไปก็เราก็ยังจะพร้อมเล่นอยู่ถ้ามี
พร้อมอยู่
มันพร้อมโอนมาล่ะ มันพร้อมโอนไหมล่ะ
ถ้าบัญชีมาก็
เล่นเหมือนเดิม
ก็เล่นเหมือนเดิม
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
จะได้ดูแล้วค่ะ
เอาฝากไปเจ๊แต๋ว
อีกประมาณป้าบางก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
8 วัน
8 วันก็ 14 รอบเพจอย่าลืมเชิญชวนทุกคนนะที่พารากอน วันที่ 13 6 โมงเย็นเป็นต้นไปพอหลังจากวังน้ำเสร็จแล้วปั๊บวันรุ่งขึ้นอีกวันฉายทั้งประเทศ หอแต๋วแตกแหกสัปะหยด
หนูบอกเลยว่าภาคเนี้ยคือเรื่อง
สัปประโยคคำว่าสัปประโยคเนี่ยเจ๊แต๋วเองเนี่ยถ่ายได้ครึ่งเรื่องจึงรู้ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้นะ
ไม่รู้นะ
เขาถามว่าไอ้โก้มันเป็นอะไร
มันคืออะไรวะไอ้สัปประโยคเนี่ย
คือมันเป็นการ featuring กันระหว่างภาพยนตร์เรื่องธี่หยดกับสัปเหร่อก็กลายเป็นหอแต๋วแตกแกะแหกสัปะหยดเพราะว่าเป็นหมู่บ้านสัปะหยด
ไม่มีใครคิดไล่มีมังคงเดียว
ก็ฝากด้วย 14 มีนาคมนี้หนูเชื่อว่าก็เป็นภาพยนตร์ที่หลายๆคนน่าจะเข้าไปขำแล้วภาคเนี้ย มันเป็นภาคที่แบบ ตกใจจริงอ่ะ บอกเลยว่าเป็นภาพที่น่ากลัวด้วย
ภาคอื่นตลก 80% น่ากลัว 20% น่ากลัวน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนีผีแบบตลกหนีผีแบบตลกแต่ภาคนี้ตลก 50% อีก 50% ตกใจกลัวเลย
ใช่ น่ากลัวแล้วก็บอกได้เลยว่าจะมีช็อตมีมีมให้เอาพี่ๆเอาไปเล่นเอาไปล้อใน TikTok ได้แน่นอน แค่ฉากเปิดนี้ก็มาแล้ว
กี่ร้อยกี่พันล้านดีคะ
ก็กี่ร้อยกี่พันล้าน
รายได้
2 ล้านกูก็ดีใจแล้ว
จะเป็นนางเอก2 ล้านเหรอ
หน้าติช่าแบบประเภทแบบหัวเปิดออกมาทีแผลแบบหยดหยดติ้ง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 มีแบบเลือดมีอะไรละแล้วประชันหน้ากับเจ๊แต๋วอย่างเงี้ย ให้กูทำยังไงวะ น่ากลัวมาก
น่ากลัวน่ากลัว
ฝากถึงพี่กระเทยนิดนึงไหมคะซีนนี้น่ะ
ก็หนูว่าซีนเนี้ยจริงๆแล้ว ยินดีนะแล้วก็ดีใจที่จะได้มาเล่นในซีนเนี้ยหนูเป็นคนที่เสพข่าวและเป็นคนที่เสพเรื่องราวหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละอย่างที่บอกว่า กระเทยอ่ะมันจะมีความแหม่งๆกันมีความสวยเลิศเชิดหยิ่งใส่กันก็จริง แต่ในเมื่อเราต้องรวมพลังกันหนูว่า ใครก็ทำร้ายประเทศไทยไม่ได้ โดยเฉพาะกระเทยไทยจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ไอ้พวกอานี่คือสนับสนุน ให้แบบว่า
เป็นกระเทยเป็นกระเทย
อย่าใช้ความรุนแรงไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นักข่าวก็กระเทยทั้งหมดแล้วค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ข้างบนก่อน